สวัสดีครับ ผมนายชัยณวัฒน์ บัวทอง รหัสประจำตัวนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองห้าห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับ สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วันนี้จะมาพูดเรื่องสมรรถนะของครูผู้สอน ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
กระทรวงศึกษาได้กำหนดไว้ดังนี้ สมรรถนะหลัก ห้า ประการ ได้แก่ การมุ่งผลสัมฤทธิ์ของการปฏิบัติงาน สอง การบริการที่ดี สาม การพัฒนาตนเอง สี่ การทำเป็นทีม ห้า จริยธรรมและจรรยาบรรณครู หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ของการปฏิบัติงาน หมายถึงการที่ครูมุ่งเน้นผลลัพธ์ของการสอนและการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดในการพัฒนาผู้เรียน ครูที่มุ่งผลสัมฤทธิ์จะมีความตั้งใจในการพัฒนาตนเองและพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนให้บรรลุเป้าหมายทางการศึกษา องค์ประกอบสำคัญของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของครู หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดเป้าหมายทางการเรียนรู้ของนักเรียนให้ชัดเจน สอง วัดผลประเมินผล ใช้เครื่องมือประเมินที่เหมาะสม เช่น การทดสอบ การสังเกตพฤติกรรม และแบบทดสอบ สาม ความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน สี่ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ศึกษาและพัฒนาความรู้ใหม่ๆทางการศึกษา ห้า การส่งเสริมแรงจูงใจและความร่วมมือของนักเรียน กระตุ้นให้นักเรียนมีแรงจูงใจในการเรียน หก การทำงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สื่อสารและทำงานร่วมกับผู้ปกครองในการสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียน ผลลัพธ์ที่คาดหวังจาก การมุ่งผลสัมฤทธิ์ของครู นักเรียนมีการพัฒนาทางการเรียนรู้ที่ดีขึ้น คุณภาพการศึกษาสูงขึ้น ครูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น สรุปการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของครูเป็นแนวทางที่ช่วยให้ครูสามารถพัฒนาการสอนและผลลัพธ์ของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยอาศัยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การประเมินผล และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สอง การบริการที่ดี การให้ความช่วยเหลือสนับสนุนและเอาใจใส่ผู้เรียน รวมถึงผู้ปกครองและชุมชน เพื่อให้การศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน องค์ประกอบของการบริการที่ดีของครู หนึ่ง ความเป็นมิตรและความเอาใจใส่ รับฟังความคิดเห็นและความต้องการของนักเรียน สอง สื่อสารที่ชัดเจนและสร้างสรรค์ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายและเหมาะสมกับวัยของนักเรียน สาม ความรับผิดชอบและความเป็นมืออาชีพ ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู สี่ ช่วยเหลือและสนับสนุนการเรียนรู้ ให้คำแนะนำและแนะแนวทางการเรียนที่เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน ห้า ปฏิบัติต่อนักเรียนอย่างเท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติและให้โอกาสการเรียนรู้กับนักเรียนทุกคน หก การสร้างแรงจูงใจและบรรยากาศการเรียนที่ดี ใช้วิธีการสอนสร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นความสนใจของนักเรียน เจ็ด การทำงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนของนักเรียน ประโยชน์ของการบริการที่ดีของครู นักเรียนได้รับการดูแลทั่วถึงและมีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้น โรงเรียนมีบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีและมีความสุข สรุปการบริการที่ดีของครูเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ครูให้บริการที่ดีจะช่วยพัฒนาศักยภาพของนักเรียน และสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่ดีในโรงเรียน สาม การพัฒนาตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญช่วยให้ครูสามารถปรับตัวให้ทัน กับการเปลี่ยนแปลงของโลก และพัฒนาศักยภาพในการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศึกษาในระดับที่สูงขึ้น หรือเข้าอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการสอน สอง การพัฒนาเทคนิคการสอน ใช้เทคโนโลยีในการสอน เช่น การเรียนออนไลน์ เกมการศึกษา หรือสื่อดิจิทัล ปรับปรุงวิธีการสอนให้เหมาะกับผู้เรียน เช่น การสอนแบบ Active Learning หรือ Project Based Learning สาม การพัฒนาทักษะทางอารมณ์และจิตวิทยา ฝึกทักษะสื่อสารและ การสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียน ฝึกความฉลาดทางอารมณ์ Emotional Intelligence เพื่อเข้าใจและจัดการอารมณ์ของตนเองและนักเรียน สี่ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเครือข่ายวิชาชีพ เข้าร่วมชุมชนครู เช่น กลุ่มออนไลน์ สมาชิกวิชาชีพ หรือเวิร์กช็อป เรียนรู้จากเพื่อนครู ผ่านการสังเกตและแบ่งปันเทคนิคการสอน ห้า พัฒนาทักษะดิจิทัลและเทคโนโลยี ฝึกใช้โปรแกรมและแอปพลิเคชันเพื่อช่วยในการสอน เช่น Google Classroom Kahoot Canva หก การดูแลสุขภาพและสมดุลชีวิตการทำงาน ฝึกบริหารเวลาให้สมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว เจ็ด การประเมินและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง รับฟังความคิดเห็นจากนักเรียน ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมงาน สรุปการพัฒนาตนเองของครูไม่ใช่แค่การเพิ่มพูนความรู้ แต่ยังหมายถึงการเติบโตทั้งด้านอาชีพและจิตใจ สี่ การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมของครูเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลดีต่อทั้งครู นักเรียน และระบบการศึกษาโดยรวม การทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีขึ้น หลักการสำคัญของการทำงานเป็นทีมครู หนึ่ง มีเป้าหมายร่วมกัน กำหนดเป้าหมายของทีม เช่น การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน การปรับปรุงวิธีการสอน หรือการจัดกิจกรรมพิเศษ สอง สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน สาม แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ แลกเปลี่ยนเทคนิคการสอนหรือแผนการสอนที่ได้ผล สี่ เคารพความคิดเห็นและความแตกต่าง เข้าใจและยอมรับความหลากหลายของสไตล์การสอนและบุคลิกภาพของเพื่อนร่วมงาน ห้า ทำงานเชิงรุกและช่วยเหลือกัน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน สนับสนุนเมื่อมีปัญหาในการทำงาน หก สร้างบรรยากาศที่ดีในทีม ให้กำลังใจชื่นชมและความสำเร็จของเพื่อนร่วมงาน เจ็ด ประเมินผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทบทวนผลการทำงานของทีมเป็นระยะ ประโยชน์ของการทำงานเป็นทีม เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน การทำงานร่วมกันช่วยให้การจัดการหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนรู้มีคุณภาพดีขึ้น สรุปการทำงานเป็นทีม ครูที่มีประสิทธิภาพต้องอาศัยทั้งการสื่อสารที่ดี การร่วมมือกัน และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ซึ่งจะช่วยให้การศึกษาเป็นไปอย่างมีคุณภาพ ห้า จริยธรรมและจรรยาบรรณครู จริยธรรมและจรรยาบรรณครูเป็นหลักการสำคัญที่ช่วยกำหนดแนวทางในการปฏิบัติตนของครูให้เหมาะสมทั้งในด้านวิชาชีพและชีวิตส่วนตัว ครูเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการอบรมสั่งสอนและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ดังนั้นการยึดมั่นในจริยธรรมและจรรยาบรรณจะช่วยให้ครูสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีคุณภาพและเป็นที่เคารพนับถือ จริยธรรมครู จริยธรรมเป็นหลักคุณธรรมที่ช่วยให้ครูดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งรวมถึงความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางที่ผิด และปฏิบัติต่อนักเรียนอย่างเป็นธรรม ความเมตตาและกรุณาใส่ใจนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่เลือกปฏิบัติ สอง จรรยาบรรณของครู จรรยาบรรณเป็นข้อกำหนดทางวิชาชีพที่ครูควรปฏิบัติเพื่อรักษามาตรฐาน และศักดิ์ศรีของอาชีพ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง จรรยาบรรณต่อตนเอง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรมอันดี ศึกษาหาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ สอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม สาม จรรยาบรรณต่อนักเรียน สอนด้วยความจริงใจไม่เลือกปฏิบัติ ปฏิบัติต่อนักเรียนอย่างมีเมตตาและเข้าใจความแตกต่างของแต่ละบุคคล สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ปกครองและชุมชน สร้างความร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนานักเรียน รับฟังความคิดเห็นและให้คำแนะนำเป็นประโยชน์ ห้า จรรยาบรรณต่อเพื่อนร่วมงาน ให้ความเคารพและช่วยเหลือเพื่อนครูด้วยกัน ทำงานเป็นทีมอย่างสร้างสรรค์และมีจิตวิญญาณของความเป็นครู ความสำคัญของจริยธรรมและจรรยาบรรณครู สร้างความน่าเชื่อถือและเป็นที่เคารพของสังคม ครูที่มีจรรยาบรรณจะเป็นแบบอย่างที่ดีและได้รับความไว้วางใจจากนักเรียน ผู้ปกครองและเพื่อนร่วมงาน ส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี นักเรียนจะมีความมั่นใจและรู้สึกปลอดภัยในการเรียนรู้ ช่วยพัฒนาอนาคตของประเทศ ครูที่มีจริยธรรมจะสามารถปลูกฝังคุณธรรมและค่านิยมที่ดีให้กับนักเรียน ซึ่งเป็นรากฐานของการพัฒนาสังคม สรุปจริยธรรมและจรรยาบรรณเป็นหัวใจสำคัญของวิชาชีพครู ครูที่ปฏิบัติตามจริยธรรมและจรรยาบรรณจะสามารถทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่เคารพของสังคม และช่วยสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพให้กับประเทศชาติ